สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ พี่น้องว่าชุดนี้โอเคบ่ มันสิเป็นผ้าชีฟองเนาะค่ะ สำหรับงานคืนนี้ มันเป็นงานแต่ง งานแต่ง แต่ว่าข้อยไปงานข้อยบ่ได้ถ่ายเด้อค่ะ ไปฮอดงานแล้วบ่ได้ถ่ายจักเทื่อ ให้เกียรติเจ้าภาพเขาเจ้าเนาะค่ะ สิมีชุดนี้ เดี๋ยวข้อยสิลองอีกชุดมาให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่รองเท้าเฮาใส่ส้นสูงหลายบ่ได้ อายุหลายแล้วใส่ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ แบบใส่แบบส้นแหลมๆ บ่ได้ แก่แล้วก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้อีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้องคะ นี่มันจะมีระบายแบบเก็บอย่างนี้ด้วยนะ เหมือนเก็บพุง ชุดมันหน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วมันก็จะเป็นคอบัว เป็นคอบัว อันนี้อีกชุดหนึ่งค่ะ เห็นบ่ มันสิเป็น มีระบายแบบนี้ เอา พี่น้องคะ มันจะมีปิดคอ เพราะว่ามันหน้าหนาวเด้ค่ะ นี่ชุดมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันอากาศมันหนาวพร้อม เฮาใส่แล้วตัวเดียว แล้วเฮาก็บ่ต้อง เฮาใส่ชุดนี้แล้ว ก็ใส่แค่ถุงเท้าเนาะค่ะ ใส่ถุงเท้า ใส่ถุงเท้าบางๆ แล้วก็ไม่ต้องการผ้าพันคอใดๆ นะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น เราก็ต้องใส่เผื่อ มันเป็นผ้า เขาเอิ้นผ้าอีหยังดอกค่ะ แต่ว่าผ้าทิ้งโตดีๆ เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ เดียนก็ไม่รู้จะใส่ชุดไหน สำหรับวัยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบข่อยก็ต้องแต่งประมาณนี้เนาะค่ะ สิไปใส่สั้นๆ เขินๆ กระเดิดกระดัด มันก็มีแต่แขกผู้ใหญ่ มันจะดูไม่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดต่อมานะคะ พี่น้องค่ะ ชุดนี้ก็แขนกุด แขนกุดมันต้องใส่เสื้อ เฮาสิมีเสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ สิมีเสื้ออีกตัวหนึ่งมาใส่ยามมันหนาว ก็จะเอาเสื้อคลุมไหล่ไปหนึ่งตัวนะคะ ยังไงคะ <laughs> พี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ ข่อยซื้อเสื้อผ้า ข่อยอันนั้นอันนี้ ข่อยก็บ่ค่อยกล้าถ่ายปานใด เพราะว่ายามไปกินข้าวกินน้ำก็บ่ค่อยกล้าถ่าย เกรงใจปู่กับย่าเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่น ใจเฮาใจเพิ่นมันบ่ต่างกันเนาะ เกรงใจเพิ่นแบบว่า เพิ่นบ่เว้าดอก แต่เฮาก็ลูกเพิ่นเฮ็ดงาน แต่ว่าในขณะเดียวกัน แต่เฮาถลุงเงินลูกเพิ่นประมาณนี้นะ แต่เฮา ข่อยบ่แม่นคนถลุงเด้ค่ะ แต่เฮาก็คิดเผื่อเนาะ คิดเผื่อ เราก็ทำตัวให้ดีที่สุด ชุดนี้ก็เรียบๆ ค่ะ เดี๋ยวข่อยก็สิใส่เครื่องประดับ แต่ว่าเล็บข่อยบ่ได้เฮ็ด เล็บมันฮ้าง เฮ็ดหลายมันก็ฮ้าง ก็จะใส่เครื่องประดับนิดหน่อยนะคะ ใส่นาฬิกา ใส่แหวน ใส่ตุ้มหูจบ เพราะว่ามันมีเข็มขัดสีออกทองๆ เงินๆ เราก็จะใส่ตุ้มหูที่มันเป็นเพชรนิดหน่อย นี่ พี่น้อง ชุดนี้ โอเคบ่ ข่อยออกกำลังกายซุมื้อพี่น้องคะ มันก็ดี มันเฮ็ดให้เฮาแบบบ่มีหน้าท้องเนาะค่ะ ถึงจะไม่สวยแต่อายุ 54 ก็โอเคแล้วประมาณนี้ พอ แต่เราก็ยังไม่หยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำสวยอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ชุดนี้ชุดสีแดง มันจะมีพรางหน้าท้องนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีพรางหน้าท้องแบบนี้ ทำไม่ให้เห็นพุงนะคะ เวลาเราจะกินเยอะๆ หรืออะไร แต่ว่ากินหลายมันก็บ่ต้องขะแมวดอกค่ะ เพราะว่าชุดมันใส่สบายๆ ข่อยใส่ชุดแบบหลวมๆ นะคะ เราไม่ใช่วัยรุ่นนะคะ ว่าแฟนข่อยยกโป้ทุกชุดค่ะ <laughs> ปกติแล้วลาวก็บ่เคยย่องข่อยดอก แต่ว่ายามข่อยแต่งตัวลาวยกโป้ให้ ยกโป้ว่าฉันเฒ่าแล้วนะ <laughs> อิ๊ว อันนี้ก็สิเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ มันก็สิผ่าขา แล้วก็จะเป็นสไตล์ที่แบบคล้ายๆ จัมป์ เป็นจัมป์ เป็นกระโปรงจัมป์ยาวนะคะ แล้วก็คอจะมีโชว์หลังนิดๆ นะคะ ข่อยใส่เกิบได้คู่เดียวค่ะ เพราะว่ารองเท้านี่ ถ้าเป็นส้นสูงส้นแหลมนี่จบค่ะ ชีวิตนี้จบเลยค่ะ ปีสองปีมานี่ใส่รองเท้าส้นสูงบ่ได้เลยค่ะ ถ้าสูงต้องเป็นส้นแบบเสมอกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วก็ไม่อยากประมาท นี่เป็นชุดที่ 5 ชุดที่ 5 หรือชุดที่ 6 ข่อยจำบ่ค่อยได้ <laughs> พี่น้องคะ อันนี้ก็สิเป็นกระโปรงติดกับเสื้อนะคะ ซึ่งมันจะมีเหมือนระบายตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม ชุดนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ <laughs> ไร้สาระไปมื้อๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย ความสุขของคนแก่ ชุดนี้ก็สิเป็นชุดสั้น แต่จะมีความเซ็กซี่นิดๆ นะคะ โอ้ย ปู่กับย่าข่อยเห็นคลิปนี้นี่ <laughs> บ่อยากพากย์ เพราะว่าเพิ่นสิจอบ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ไว้ใจเฮาเด้ค่ะ เพิ่นก็ไว้ใจ แต่เพิ่นสิหัวโบราณจักหน่อยเนาะ ยามข่อยขึ้นเวทีร้องเพลงอิหยังซี้ เพิ่นสิควักกันปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นเฮาร้องเพลงตอนนั้นไปเมืองไทยนำกัน ข่อยก็ขึ้นเวทีร้องเพลง อยู่โรงแรม ยามไปกินข้าวกินหยังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดที่ 7 เป็นชุดสีดำนะคะ แล้วก็มีแหวก แล้วก็ปิดคอ ปิดคอก็ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่เครื่องประดับ แล้วก็ใส่นาฬิกา แหวน วงหนึ่ง ตุ้มหู จบ ใส่เกิบได้คู่เดียว เท่านี้ สำหรับหน้าหนาวก็นะคะ แล้วเราก็ใส่เสื้อคลุมหนึ่งตัว ชิคๆ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดค่ะ อันนี้น่าสิเป็นของแมงโก้เนาะค่ะ นี่มันจะเก็บคอ มันจะเป็นเสื้อเหมือนเสื้อคอบัวนะคะ มันเฮ็ดให้เฮาแบบ มันทำให้พรางหุ่น ดูไม่เห็นหน้าท้องนะคะ ใส่สบายสบาย แฟชั่นหน้าหนาว เวลาไปกินข้าวก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกข่อยกำลังขับรถเข้าไปในโรงแรม เพราะว่าปกติเขาห้ามเอารถเข้าเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาพักอยู่ในพุ้นเฮาเอาเข้าได้ ตอนนี้อยู่ซิเมียวเนอ ไปงานเขาเจ้า ไปฮอดแล้วคือสิบ่ได้ถ่ายค่ะ คนขับ <laughs> คนหลายค่ะ มื้อนี้อากาศดี คนหลายค่ะ
गाड़ी लेकर किधर तो आ गया।
ทางก็แฮงแคบๆ คนก็แฮงหลายๆ ขอไปแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย กว่าสิผ่าฝูงคนมาได้ กว่าจะผ่านฝูงชนมาได้ ลาวบ่ให้ถ่ายแล้วหน้างอ พู้นโรงแรมอยู่เทิงพุ้นค่ะ พู้น วิ่งไปเรื่อยๆ เฮียเรก ฮอดแล้ว เฮียฟาด
Relais und Chateau. Ist das hier? Ja, wa?
โรงแรมห้าดาวบ้านเพิ่นบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง บ่แม่นผู้ใดก็เข้าได้เด้ <laughs> ฮ้อน ป๊าด โรงแรม
So, wo fahren wir denn jetzt hin?
Oh.
Da hoch, oder?
Fahr mal hoch. Hey, hallo. Vielleicht mag voll.
Nee, der ist hier vom Staff, glaube ich, oder so. Ah, hier sieht besser aus.
ด้านหลังโรงแรม
Heute ist echt total gutes Wetter.
Ja, herrlich. Wir gehen noch mal kurz in die Sonne ein paar Bilder machen.
Ja, ja, mach mal.
เพื่อน โอ้ sehr schön, finde ich. ซุมนั้นเขาเจ้าพากันไปถ่ายรูปว่าซั่น มาจากเบอร์ลิน ตอนนี้งานบ่ทันได้เริ่มค่ะ แต่ว่าอยู่ข้างในข่อยบ่ถ่ายเด้อค่ะ แขก 300 กว่าคน จัดงาน 3 มื้อ งานแต่งค่ะ งานแต่งของเศรษฐีเบอร์ลิน จัดงาน 3 วันติด แต่พรุ่งนี้เขาจะล่องเรือนะคะ มื้ออื่นไปล่องเรือ 300 กว่าคน แต่ว่าเพิ่นเหมาโรงแรมนี่ เพิ่นเหมาโรงแรม เหมาโรงแรมห้าดาวให้คนพัก แต่ว่าพวกข่อยก็พักอยู่บ้านพวกข่อย So wie in Thailand, ne? โรงแรมใหญ่คือเมืองไทยเลยค่ะ จากบ้านพวกข่อยมาก็ 5 โลประมาณ ตรงนี้ลงไปได้เด้เนี่ย ถ้าเป็นแขกของโรงแรม เขาจะมีที่ลง นี่ ทางย่างลง
Yeah, couple of thousand.